โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกม Minecraft One Piece part ที่ ว่ะเท่าไหร่วะลืมนะครับ โอเคมาเรามาต่อกันดีกว่าผมซึ่งใน part นี้ครับผมจะ ทำการล่า Enderman กันต่อละกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวก่อนล่า Enderman ครับผมขอ ชี้แจงกันสักเล็กน้อยละกันนะครับผมเรื่องซีรีส์นะก็คือวันพีชใกล้จะจบแล้วนะครับผมต่อไป คือมีคนโหวตมาเยอะพอสมควรนะไปทำ Hexxit นะครับมาขับ Hexxit นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีแล้วกันเนาะ แต่ก็ว่าผมก็ว่าจะกลับไปทำซีรีส์ค้างๆอยู่เหมือนกันนะครับพวกแบบซีรีส์นารูโตะนะครับ mod ออยสปอนอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับผมที่ผมค้างอยู่นะโอเคเดี๋ยวถ้าวันพีชจบค่อยมาคิดกันอีกทีแล้วกันนะครับผมว่าจะทำซีรีส์อะไรต่อนะครับ ซึ่งใน part นี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนกันบ้าง <laughs> นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปไม่ใช่ไปสิเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนมันมืดเลยดีกว่าผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนตัด เรื่องผลปีศาจเนี่ยผม รู้สึกว่าจะเปลี่ยนผลดีกว่าคนส่วนใหญ่อยากให้เปลี่ยนผลจะดีกว่านะครับโอเคมาเดี๋ยวเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับผมดีปะวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมว่า อยากให้เปลี่ยนผลปีศาจหรือเปล่านะครับ <laughs> ลืมถามไปโอเคเดี๋ยวถามไปก่อนแล้วกันนะผมถ้า part หน้าอยากให้ผมเปลี่ยนผลปีศาจก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนกลางคืนเลยแล้วกันนะผมเชียบ โอเคก็ผมตัดกันมายามเย็นที่แสนจะมืดมิดนะครับ <laughs> มืดมิดนะครับผม ตอนนี้ก็ Enderman ก็น่าจะเกิดแล้วนะครับมาเรามาทำการล่า Enderman กันต่อดีกว่านะครับกับแมงมุมน้อยกระตุกค้างแหลกน่ารักน่ารักโอเค แป๊บนึงนะผมขอ ปิดไลน์นิดนึงนะครับอยู่ไหนวะเนี่ยโอเค ปึ๊บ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  <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมเช็คไมค์นะเช็คไมค์โอเคมาเราหาแมงมุมกันดีกว่าผมเอ้ยไม่ใช่แมงมุมไม่บ้าเรามาหา Enderman หัวแคนนะครับอยู่ไหนวะ Enderman เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะหาจากด้านนู้นแล้วกันนะครับไปเลยโซ่ปึ๊บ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  speed turbo เร็วยิ่งกว่า The Fast <laughs> เร็วยิ่งกว่า The Fast นะครับ Fast 8ทุยไอ้เหี้ยไอ้บ้าเอ้ย Fast 8โอเค ทำไมไม่เจออะไรเลยวะเนี่ยเอ้ยตรงนู้นมี <laughs> อะไรวะโอเคเลยลองหาซิเจอแต่หมาผมตรงนี้นะ โอเคโอ้ยตรงนู้นมันมีแสงสว่างอะครับ น่าจะเป็น mod แคมป์ที่ผมลงมาเพิ่มนะโอเคช่างเถอะนะครับช่างมันเถอะโอเคไปหา Enderman ต่อไปดีกว่าผมจุดประสงค์คือ Enderman นะครับ creeper ยังไม่เอาโอ้โหบ้าเอ้ยโอเค ปึ๊บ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  โอเคครับไม่น่าจะมีตัวอะไรแปลกปลอมแถวนี้นะโอเคผมไปหาทางด้านนู้นมั่งดีกว่าผมตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับสำหรับ Enderman นะครับโอเค ปึ๊บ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 โซ่เอ้ยไอ้ป้าเกือบตกน้ำยัดเด้มอีกแล้วทำไมบ่อนะโอ้นั่นไงโอ้เพิ่งบ่นไปโอ้บ่อน้ำนี้เรียกได้ว่าเยอะเรียกได้ว่าเยอะครับผมโอเคขุดแป๊บ ขุดจนน้ำมันไหลไม่ได้ผมอะขุดไปทำไมตัวเกมกระตุกกระตุกวะเนี่ย โอเคครับช่างมันเถอะนะครับ หมดยังวะทำไมน้ำโอ้โหตรงนี้ก็มีไอ้ป้าขุดซะงงขุดมาไม่ดูทางเลยโอ้โอเคมาตรงนี้มาเจอไหมหนอ <laughs> ทำไมน้ำมันช่างไกล ไกลไกลเหลือเกินนะครับโอเคมาเรียบร้อย ขึ้นไงวะเนี่ยโอเคโอ้โหเสียเวลาซะได้ครับผมมาหาต่อไปนะครับ Enderman ที่รักอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไปต่อครับไปต่อครับปึ๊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 บโอเคปึ๊บปึ๊บเจอไหมหนอ Enderman ไม่เจอเลยว่ะ ไม่เจอเลยว่ะครับท่านผู้ชมครับโอเคต่อไปครับทำไมรู้สึกเหมือน part นี้เจอยากเหลือเกินเนี่ยไอ้ part ที่เราเนี่ยเจอโคตรรัวครับผม Enderman นะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเอ้ยใจเย็นพวกนายใจเย็นดิโอเคทำไมมันช่างหว่าเวงี้วะครับ <laughs> โอเคนะ Enderman Enderman โอ้โหแถวนี้ก็ไม่มีครับผมโอเคครับหากันต่อไปครับผม Enderman คือถ้าที่ว่างมันกว้างกว่านี้มันน่าจะเจอง่ายครับผม คือเอาจริงๆเนี่ยผมหาในเขตทะเลทรายมันก็น่าจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่าผมหาเกาะทรายไม่เจอผมก็มาล่าอยู่เกาะ เขตแพนก็ได้ครับผมกินเนื้อแป๊บงำยำยำอร่อยเหลือเกิน อร่อยเหลือเกินนะครับบัดดีทหารเรือโอ๊ยโดนตีเจ็บมาก <laughs> เจ็บมากครับผมโอเคผมว่าลองเอานั่นไงเจอแล้วครับผมงอ ผมว่าผมเอาเก็บโป้หาจากมุมสูงน่าจะโอเคกว่ามั้งครับถึงมันจะไม่ค่อยเร็วนะครับผมแต่มันก็ยังถือว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับกว้างไกลประเทศไทยก้าวหน้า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 หายไปไหนก้าวหน้าก้าวหน้าไอเป็ดไอเป็ดเรียบร้อย น่าจะไม่ drop นะผมโอเคช่างมาเถอะ <laughs> โอ้อุตส่าห์เจอเลยวะไม่ drop นะไม่ drop สักชิ้นเลยนะครับ โอเคแต่ก็ ช่างมันเถอะครับมาหาไปนะครับเกปโป้โอเคผมเอาเกปโป้หาน่าจะ ดูดีกว่าแล้วครับผมงอโอเคครับเกปโป้หาเป็นของเพชรที่ดีจริงๆโอเคครับผมเจอ2ตัวด้วยมาไอเป็ดไอเป็ดไอเป็ดตัวแรกไอเป็ดที่2ไอเป็ดที่2ไอเป็ดไอเป็ดโอเค drop อันหนึ่งครับผม ไอป้าเอ้ยไปไกลโอเคฆ่าไป3ตัว drop แค่ตัวเดียว โอ้ทำไมมันช่าง drop ยาก drop เย็นงี้วะ โอเคไม่เป็นไรครับผมมาหากันต่อไปครับเอ้ยนั่นไงเจอแล้ว ช่างมีเยอะเหลือเกินไอ้เป็ดไอ้เป็ดเรียบร้อยโอ้โหไม่ drop อีกแล้วว่ะทำไมโอกาส drop มันช่างน้อยเหลือเกินไอ้ part ที่เรานี่เจอนี่ได้รัวๆนะครับทำไม part นี้รู้สึกว่าช่างได้ยากเหลือเกินนะครับผมโอเคช่างมาถึงครับหากันต่อไปนะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแถวนี้มีไหมโอเคได้งานเจอแล้วครับผมโอเคแต่ถึงเจอไปก็ไม่ใช่ว่ามันจะ drop ทุกตัวนะครับโอกาส drop มันก็ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเยอะนะครับผมใช่ไหมไอ้เป็ดน้อยไอ้ Ender ไอ้ Enderman โอเคโหไม่ drop ไปแล้วว่ะทำไมโอกาส drop มันน้อยวะ <laughs> โอเค part ที่เราที่ไอ้ part ที่เรานี่ผมได้รัวๆเลยว่ะแต่ part นี้มันยังไงยังไงไม่รู้ครับผมโอเคช่างมาเถอะครับ สงสัยเราดวงซวยเองนะครับ โอเค ไม่มีเลยวะ หาจากมุมสูงไม่เจอแล้วผมตอนนี้น่าจะประมาณพระจันทร์หายอ้าวกรรมเวรกรรมอ๋อโอเคประมาณเที่ยงคืนนะครับประมาณนั้นแหละนะครับผมโอเคยามเที่ยงคืนเขาบอกว่าจะมี ทำไมหลุมเยอะจังวะหลุม creeper เนี่ยโอเคนะครับ ไม่เจอเลยวะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับผมไม่เจอแม้แต่เศษเสี้ยวแห่งคำว่า Ender <laughs> คำว่า Ender อย่าเพิ่งตีบ้าฝ่าเท้าไม่ใช่ถูกแล้วฝ่าเท้าวายุแล้วก็ปล่อยไป <laughs> แล้วก็ปล่อยไปนะครับโอเคมาเก็บโปหาต่อครับผม เดินชมจันทร์ลองกดในภาพสิเนี่ยเท่เท่ครับผมโอเคช่างมันเถอะครับ แล้ว Enderman มันจะอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ย <laughs> Enderman จ๋า Enderman Enderman นายหายไปไหน โอเคสงสัยผมบินสูงไปอ่ะลองบินต่ำๆดูก่อนละกันนะครับโอเคใช้โซ่ดีกว่าครับผมตรงนี้มันพื้นที่แคบนะโซ่ไปเลยนอนมันหมอนโซ่จ๋าโอ้ย ถ้าคืนนี้ผมได้อันเดียวนี้มันไม่น่าใช่เรื่องนะแน่น้อยเกินนะอันเดียว <laughs> โอเคนะครับปึ๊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 บเป็นมั่งไหมหนอโอเคโอ้โห นี่มันเหล่า โจรสลัดนี่ว่าเก่งไม่กลัวบอกเลยกลัวมาเยอะกลัวมาเยอะกลัวมาเยอะโอ้โหบอกเลยว่ากลัวมาเยอะไอ้บ้าเอ้ยตายให้หมดนะครับโอเคปึ๊บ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 ว่าที่ผมหายไปค่าหัวผมก็หายนี่หว่าเพิ่งรู้โอเคช่างมาเถอะครับผมที่ตัวเกมผมบั๊กไปอ่ะค่าหัวผมก็หายว่ะ โอเคช่างมาเถอะครับเอาไปว่าเราจะไม่ยุ่งกับเรื่องข้างอุ้ยนั่นไงเจอแล้ว มันรอบหลังหน่อยบ้าเอ้ย โอเคผมเพิ่งหลบมานี่ไอเป็ดน้อยโอ้โห monster นี่เรียกกันว่าเยอะเก่งไม่กลัวที่กลัวมาเยอะเรียบร้อยตัวแรกตัวสองตัวสองตัวสอง drop เพอะ drop ว่ะโอเคโอ้โหคามานี่จะ10ตัวแล้วครับเพิ่ง drop แค่2ตัวเองว่ะทำไมโอกาส drop มันงอมันทำไมโอกาส drop มันน้อยงี้วะ <laughs> โอเคเริ่มเช้าแล้วผมน่าจะ หมดแล้วมั้งนะครับไม่น่าจะเกิดแล้วนะผม โอเคมาน่าจะหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาเช้าแบบเต็มสุดก่อนแล้วกันนะผมแล้วค่อยตัดนะ โอเคครับน่าจะไม่มีแล้วมั้ง <laughs> ไม่มีแล้วมั้งนะครับโอเคลงแป๊บโซ เดี๋ยวผมลองแมนๆดูก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะเจอกับ Enderman อีกสักตัว2ตัวนะครับผมโอเคโซ่แปนแปน โอเคผมไม่เจอเลยว่ะ <laughs> ผมไม่เจอเลยครับท่านผู้ชมครับ ปึ๊บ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 โดดเด้งดึงเด้งดึงสปริงสปริงนะครับโอเคไม่เจอแม้แต่วี่แววเลยนะครับผมเจอแต่ เหล่าทหารเรือโอเคครับเดี๋ยวก่อนตัดไปผมขอสู้กับทหารเรือก่อนนะครับปึ๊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 บโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยแต่ผมไม่เจอเลยวะ <laughs> ดูดิโอ้โหมันช่างหว่าวีอะไรอย่างนี้อะไรเช่นนี้ นะครับน่าจะหมดแล้วมั้งโอเคผมกลับไปที่เรือดีกว่าผมไปรอ ให้มันมืดนะครับโอเคปึ๊บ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 โอ้โหโอ้โหแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> แม่น้ำเจ้าพระยาเลยแค่นี้โถยบ้าเอ้ยโอเคแล้วผมจะไปตรงไหนวะอ๋อผมจะไปหาแพผมโอ้ยบ้าลืมได้ไงเนี่ย แล้วแพปัญหาคือแพผมจอดไว้ไหนวะชิบหายครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ชิบหายของจริงแล้วครับโอเคแพจ๋าแพจอดไว้ไหนหนอ แพน้อยน่ารักไอ้มินิสเปีย <laughs> มินิสเปียผมมีท่านผู้ชมตั้งชื่อให้นะครับโอเคเจอแล้วผมเจอแล้วครับนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว กินเนื้อแป๊บยำยำยำเนื้อแสนอร่อยต้องซีเรียลอาหารเช้าทุยอันนี้มันเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันเนื้อปลาอะไรวะลืมเพลงลืมเพลงนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมขอตัดจากตรงนี้ไปแล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนมืดครับผมเชียบ โอเคครับผมตอนนี้ก็ตัดกลับมายามเย็นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าผมว่าคืนนี้ผมจะล่า Ender Pearl ได้กี่ชิ้นนะครับตอนนี้ผมมีอยู่8ชิ้นครับผมรวมกับที่บ้านเป็น12ชิ้นครับเพราะฉะนั้นผมต้องหาเพิ่มอีก8ชิ้นครับผมถึงจะพอนะครับโอเคมาเรามาหากันต่อดีกว่าครับผม Ender Pearl จ๋า Ender Pearl นะครับอยู่ไหนหนอ Ender Pearl โอเคไม่ใช่ต้อง Enderman อยู่ไหนหนอนะครับโอเค ผมจะใช้โซเอ้ยผมจะใช้เกปโป้ตะเวนดูก่อนละกันนะครับโอเคแป๊บนึงนะ เกปโป้โอเคตั้งแต่ตรงนี้กันเนี่ยผมจะใช้เกปโป้ตะเวนไปกลับนะครับไปกลับนะครับโอเคจนกว่าจะเจอกับ Enderman นะครับน้ำมันไข่ไว้นะ อ๋อเป็นซอมบี้น้อยน่ารักครับผมไปเข้าไปครับโอ้ยซอมบี้ใส่เกาะด้วยว่ะอ๋ออันนี้ผมปรับ hard ไว้นี่หว่าเพิ่งรู้ว่าผมเพิ่งรู้ โอเคก็ว่าอยู่ทำไมดู monster มันเกิดเยอะจังเลยนะครับนั่นไงเจอแล้ว บอกเลยว่าไม่พลาดไม่พลาดมา Enderman แต่มา Enderman โอเคโดดดึงดึงเด้งดึงกระดึงกระโดดโคตรโดดโลดเต้น Ender มวยหัว หลบได้ Enderman เรียบร้อยครับผมได้อันแรกแล้วครับมา skeleton มาอัดยิงไข่เฮ้ยมีกว่ามีกว่ามีกว่ามาอ่ะหายไปแต่วะ Enderman จ๋ามาสู้กัน Enderman drop ปะวะ ไม่ drop ครับผมโอเคไม่เป็นไรครับถือว่าใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมีแล้วว่ะเกิดเยอะเกิดเยอะบอกเลยว่าเกิดเยอะ <laughs> มันหายตัวหน้าเลยครับโอเคไปบอกเลยว่าเกิดเยอะตอบอีกแล้วครับผมมาอีกเหรอเอาอีกวะอุ้ยตอบอีกแล้วว่ะเอาโอเคครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกือบตายโอ้โห เลือดนี่เหลืออยู่2หลอดครับผมบอกเลยว่าเกือบตาย โอเคพอผมปรับ hard แล้วแบบมันโหดเกินนะเอาจริงนะครับเอาจริงคือมันโหดเกินเนี่ยผมพอปรับ hard นะ โอเคปัญหาคือตอนนี้ผมกินอาหารไม่ได้ผมโอเคช่างมาเถอะเพราะว่าเรามีฮาคิอยู่ครับ โอเคไม่ drop ครับผมไม่ช่างมาเถอะครับ ตอนนี้ผมมี3ชิ้นแล้วนะ ผมต้องเก็บเพิ่มอีก5ชิ้นเนี่ยผมถึงจะเพียงพอนะครับในการมาล่าเอนเดอร์แมนครั้งนี้ผมโอเคนะครับก็ตามสูตรที่ผม จะบอกว่า part นี้ผมอัดต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมถ้ามีคนมาคอมเมนต์ใน part ที่แล้วผมก็ ยังไม่ได้อ่านเนี่ยผมคือผมรีบอัดมานะครับผมจะได้ลงคลิปได้ทันท่วงทีนะครับโอเคมาต่อดีกว่าครับผมเฮ้ยนี่มันอ๋อโอเค spider เอ้ย spider แมงมุมน้อยน่ารักนะครับ เอ้ยตรงนู้นมีเอ้ยนั่นไงเจอแล้ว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 เดี๋ยวก่อนลงขอกินอาหารก่อน กินยังไม่ได้วะครับสงสัยมันยังใช้ไม่เสร็จนะผมโอเคผมกลัวมันหมดแล้วมันรุมตีผมตายคือผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะโอเคมาเลยเอนเดอร์แมนน้อยเอ้ยซอมบี้ก่อนเอามาซอมบี้เอนเดอร์แมนเอนเดอร์แมน อุ้ย drop ด้วยว่ะโอเคผมมี4ชิ้นแล้วครับรวมกับในกล่องเป็น12ชิ้นเนี่ยผมแล้วก็รวมกับที่บ้านเป็น18ชิ้นครับโอเคผมต้องเก็บเพิ่มอีก2ชิ้นเท่านั้นครับผมแล้วผมก็จะพอนะครับโอเคอีกไม่เยอะครับผม น่าจะหมดแล้วมั้ง ยังไม่หมดอีกเหรอวะ <laughs> ทำไมสถานะมันอยู่นานจังวะเนี่ยคือผมกลัวตาย คือเลือดผมใกล้หมดแล้วครับโอเคแต่ก็ โอเคกินได้แล้วโอเคเราตายแล้วเพื่อนเลยมา โอเคครับผมชาร์จต่อเลยแล้วกันนะผมมาโอเค <laughs> แกโป้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอเดอร์แมนนั่นไงเจอแล้วโอ้โห3ตัวอยู่กันเป็นหมู่คณะผมชอบจริงว่ะพอปรับโหมด hard แล้วมันเกิดเยอะดีอ่ะแต่ว่ามันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะผมโอเคแต่ก็ถือว่าโอเคโอเคโอเค drop เด็กได้บ drop เยอะ drop กี่ชิ้นด้วยเนี่ยวิมีอีก2โอ้โห3ตัวอยู่กันเยอะบอกเลยว่าอยู่กันเยอะเพื่อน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  drop เพื่อน drop โอเคมาอีกตัวมาอีกตัว โอ้โห มีอยู่6ชิ้นแล้วครับในกล่องมีอยู่8ชิ้นเอ้ยเดี๋ยว6รวมกับที่บ้าน4อ้าวผมคิดผิดแต่ว่าเมื่อกี้ <laughs> แสดงว่าเมื่อกี้ผมคิดผิดนะครับโอเคตอนนี้รวมๆกันผมจะมีอยู่18ชิ้นนะผมโอเคอีกแค่2ชิ้นเท่านั้นครับผมก็ครบแล้วครับผมใช่ไหมซอมบี้ใช่ไหมซอมบี้drop ด้วยว่ะโอเค drop เกาะโซ่ครับผมก็ปล่อยไปนะครับอย่างที่เป็นใช่ไหมซอมบี้ทำไมมันเกิดเยอะจังวะเนี่ย โอเคหาต่อไปให้ผมเอนเดอร์แมนใช้สายตาทั้งหมดที่เรามีนะครับในการหา เอนเดอร์มวยหัวแคนเนี่ยผมโอเค ไม่แน่ใน part นี้อาจจะจบแล้วก็ได้ผมอาจจะจบกันการล่าเอนเดอร์แมนแล้วก็ได้ผมโอเคมา ปึ๊บปึ๊บแต่ก็ไม่แน่ครับแต่ก็ไม่แน่ครับผมโอเคลอง บินดู <laughs> ปิดบินดูนะครับว่าจะเจอไหมแต่ก็ยังไม่เจอนะครับปล่อยไปโอเคลงแป๊บลงแป๊บลงแป๊บลงสิชายโอเคเจอแล้วบัตตี้เอนเดอร์แมนบัตตี้นายอยากเจอมานานแล้วเพื่อนเอนเดอร์แมนเรียบร้อยครับผม drop ปะวะไม่ drop ครับผมไม่ drop ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคนะครับ หาต่อไปครับผมหาต่อไปนะ ไม่มีว่ะด้านนู้นโอเคผมจะหาจากด้านนี้แล้วกันนะครับแว้นเลยเพื่อนโซแว้นเลยโซแว้นเลยเอ้ยไอ้บ้าตีผมอีกโอเคแชร์ต่อครับผม จะว่าไปมันก็โกงเลยนะ <laughs> คือแบบพอหมดแล้วพอ ใช้ฮาคิสังเกตหมดแล้วผมก็ใช้ต่อเลย จะว่าไปมันก็โกงโอ้ยเจอแล้ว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 ครับผมโอ้โหช่างเกิดเยอะเหลือเกินครับในคืนนี้ ไอคืนเมื่อกี้นี่ไม่ค่อยเกิดเลยนะครับใช่ไหมเอนเดอร์แมนเพื่อนฝ่าเท้าวายูเอ้าลืมไปมันหลบได้ <laughs> มันหลบได้ไอ้บ้าไอ้บ้าโอเคตบว่ะตบว่ะตบว่ะบอกเลยว่า drop โอเคแค่อันเดียวเท่านั้นครับอีกแค่อันเดียวผมก็ครบแล้วอีกแค่อันเดียวเท่านั้นสำคัญโอเคตอนนี้เที่ยงคืนโอเคครับน่าจะยังพอไหวครับผม ไม่แน่ผมอาจจะได้ครบภายในคืนนี้เลยนะครับไม่แน่นะไม่แน่เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วนั่นไงในป่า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 ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยเก็บโป้เร็วๆสิไอ้บ้าเอ้ยโอเคมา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  <laughs> ไม้ไอเอเดอร์แมนโอเคฮาคิฮาคิฮาคิเกาะตี drop ครับโอเคครบแล้วว้าว โอเคผมตอนนี้ผมได้เอเดอร์แมนเอ้ย ender pearl ครบตามที่ผมต้องการแล้วนะครับในที่สุดครบแล้วโว้ยนะครับโอเคแค่นี้ผมก็ จะสามารถไป The End ได้แล้วครับผม โอเคเดี๋ยว ยังไงไหมครับวันพีชมันก็ต้องจบใน โลวันนี้แหละนะครับผมเอาเจอตัวแล้วโอเคผมขอล่าเพิ่มจนกว่าจะเช้าแล้วกันนะผมเผื่อมันไม่พอนะครับ โอเคครับ minecraft วันพีชก็จบแล้วครับ <laughs> โอเคไม่ drop ครับผมไม่เป็นไรไม่ drop ไม่เป็นไรนะครับ drop ปะวะเอ้ย drop อยู่นี่หว่า โอเคโอเคครับตอนนี้ก็มืดแล้วครับผม โอเคครับผมช่างมาเถอะครับผมกลับไปที่เรือดีกว่านะครับในที่สุดผมก็ล่าครบแล้วนะ โอเคผมจะกลับมาสรุปกันที่เรือดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยว part หน้าเรามาเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าครับเอ้ยเจออีกแล้วว่ะปล่อยไปครับผม โอเคนะมาเข้าเรือแป๊บเข้าเรือเฮ้ยไก่โอ้โหเลี้ยงไก่ไก่แล้วน่ารักโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้จะมีอยู่17ชิ้นครับรวมที่บ้านอีก4ชิ้นกลายเป็น21ชิ้นนะผมเพราะฉะนั้นน่าจะพอแล้วครับในการ ไปหา stronghold นะครับโอเคถือว่า part นี้จบกันแต่เพียงเท่านี้กันนะผมก็ไม่ได้อัดนานนะครับเพราะว่าแค่มาล่าเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยว part หน้าเรามาเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้าพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยโอเคเดี๋ยวเราจากไปพร้อมกับภาพที่ ช่างมันเถอะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ